สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะลองเอาจานเบรกของ Kamui นะครับก็คือคามูอินั่นแหละไป test ให้ทุกคนได้รู้นะครับว่าเนี่ยไอ้เจ้าตัวเนี้ยเราเปลี่ยนมาแล้วอ่ะมันดีไหมอันเนี้ยจานหน้านะครับข้างหลังผมก็ติดเรียบร้อยแล้วนะเป็นของคามูอิเหมือนกันนี่ดูกันก่อนเลย ปั๊มเบรกเป็นปั๊มเดิมนะครับ วันนี้ที่จะทดลองนะครับเป็น Forza 300นะครับติดกล่องหลัง1กล่องนะครับไม่ได้ติดกล่องข้างมาลองนะ ไปเดี๋ยวเราจะมาลองกันว่าตั้งแต่เปลี่ยนมานะผมใช้มาก็จะหลายพันโลแล้วแหละแต่วันนี้จะมารีวิวให้ดูว่ามันคุ้มค่าไหม ABS ยังทำงานไหมวันนี้ไปดูกันไปลุย มาครับทุกคนเดี๋ยวผมจะทดลองเบรกหลังให้ก่อนนะว่า ABS ทำงานไหมดูเบรกหลังนะครับ โอเคทำงานนะครับต่อไป test เบรกหน้าต่อเลยไม่รอช้าครับเบรกหน้าครับ โอเคทำงานครับตอนนี้ไปลองครับความเร็ว โอ้ย Forza หูมันใหญ่เนาะ ที่ผมลองแค่เบรกหน้าเบรกเดียวนะครับเดี๋ยวครั้งต่อไปจะลอง ซ้ายขวาพร้อมกัน ซ้ายขวาก่อน ครับผมเมื่อสักครู่ที่ผมลองไปอ่ะคือเป็นการกำเบรกหน้าเบรกเดียวนะครับแล้วก็คือผมจะบอกก่อนเวลาที่เรากำเบรกหน้าเบรกเดียวอ่ะรถนะครับล้อหน้าเรามันช้าลงแต่ล้อหลังเรายังไวขึ้นนะครับมันทำให้รถเราครับเกิดอาการเสียทรง การที่เบรกที่ดีที่สุดคือเบรกหน้าหลังพร้อมกันนะครับจะดีที่สุดเดี๋ยวครั้งต่อไปผมจะลองเบรกหน้าหลังพร้อมกันนะครับไปลุย ดูดิ นี่คือเบรกไม่หมดนะครับพอดีผมห่วงรถหลัง เดี๋ยวเขาหาผมทำอะไรพี่เลนพี่เลนเอาเป็นว่าแค่นี้ก็รู้ผลแล้วเนาะทุกคนไปบ๊ายบาย
จากที่เราทดสอบนะครับด้วยความเร็ว 150 นะครับแล้วก็ทดลองระยะเบรก 100 เมตรกำเบรกหน้าหลังก็คือกำเบรกซ้ายขวาพร้อมกันแต่จากในคลิปที่ผมกำคือผมไม่สามารถกำจนแบบหยุดนิ่งได้เพราะว่าห่วงรถหลังครับเดี๋ยวเขาหาว่าแบบเอ้ยมันพิเรนอะไรมาเบรกใส่อะไรอย่างนี้ก็เลยกำได้แค่นั้นก็เลยทดลองไป 100 เมตรจาก 150 จากในคลิปก็เหลือ 85 ความเร็วอะลดไปแบบไวมาก ABS ยังไม่ทันตัดเลยแนะนำครับ Kamui Brand แจกวาร์ปครับ นี่เลยครับหาซื้อง่ายๆครับได้ของแท้แบบผมแน่นอนครับถ้าใครใช้โทรศัพท์นะก็เข้ามาที่ Shopee นะครับเดี๋ยวผมเข้ามาให้ดูนี่ครับ Shopee เข้าที่ Shopee นะครับ เปิดแอป Shopee ปุ๊บ พิมพ์ค้นหาเลยครับ พิมพ์ว่าร้าน Likit นะครับ ตัว L I K I T Racing นะครับ จะขึ้นเลย นี่ครับ เข้ามากดไปที่หน้าร้านเขาครับ นี่นะครับ หน้าตาของหน้าร้านของ likit racing นะครับ พอเราเข้ามานะครับ กดค้นหาเลยครับ มันจะมีบอกครับ หมวดหมู่ครับ งานคาร์บอนอะไรพวกนี้เนาะ ของ Forza อะไรเงี้ย แล้วคราวนี้ครับ เราดูจานแต่งเนาะ มาดูที่จานแต่ง Kamui นะครับ เข้ามาเลยครับ นี่ครับ ของผมจะเป็นตัวนี้นะครับ จานเบรกของ Kamui นะครับ เข้ามาดูหน้าตามันหน่อย ราคาอยู่ที่ 4,050 บาทนะครับ ส่วนข้างหลังนะครับ จะเป็นน่าจะเป็นตัวนี้นะForza Forza Forza นี่ครับ Forza จะเป็นตัวนี้ครับ 1,700 บาท นี่ครับ หน้าตาของ Forza นะครับ อันนี้ของ Shopee นะครับ ช่องทางนึงนะครับ Facebook ครับ ก็คือเพจของร้านเอง เรามาดูกัน เพจของร้านนะครับ ลองพิมพ์ L I K I T ยังไม่เจอ R A เจอแล้วครับ นี่นะครับ เพจร้าน นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ สามารถทักเข้าไปคุยกับเจ้าของร้านได้เลย เขามีแอดมินคอยตอบและแนะนำนะครับ ไป บ๊ายบาย